อยากสำเร็จไวจงไปคลุกคลีกับคนสำเร็จ คุณอย่าเรียนภาษาเกาหลีแบบโดดเดี่ยวเดียวดายเพียงลำพัง แบบนั้นมันจะเหนื่อยไวมาก มันจะท้อไวมาก มันจะล้มเลิกไวมาก ครูได้พูดโคตรโดนใจเลย หนูท้อกับการเรียนภาษาเกาหลี ล้มเลิก แล้วก็เริ่มใหม่มานับไม่ถ้วน ไม่ไปหน้ามาหลังสักที เพราะอะไร เพราะเรียนโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยไปลอยมา ไม่ได้คลุกคลีกับคนสำเร็จ ไม่มีครูบาอาจารย์มาบอกทางลัดให้ ลองผิดลองถูกลองเจ็บเองอยู่นั่นน่ะ เจ็บจนชิน เจ็บจนเอือน ท้อจนระบม ล้มลุกคลุกคลานจนไม่มีแรงจะไปต่อแล้ว อยากได้ง่ายจงไปคลุกคลีกับคนสำเร็จ จงไปถามทางลัดจากคนสำเร็จ คนไหนเขาคุยภาษาเกาหลีได้ ไปถามทางลัดกับเขาสิ ทำไมคุณต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกเองด้วยล่ะ ไม่จำเป็น ครูบาอาจารย์ดีๆมีเยอะมาก ดังนั้นอย่าเสียเวลาลองเจ็บลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เพราะเวลาในชีวิตคุณมันมีอยู่อย่างจำกัด อยากสำเร็จไวเดินไปถามเลยคนสำเร็จเขาเรียนอะไร เขาฝึกยังไง เขาเรียนรู้เนื้อหาอันไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียนอันไหนก่อน อันไหนหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียนแล้วลืม ทำยังไง ถามวิธีแก้ปัญหาจากเขา ไม่ต้องหาวิธีแก้ปัญหาเอง เรียนแล้วรู้คำศัพท์แต่สื่อสารไม่ออก พูดกระตุกตะกุกตะกัก ถามวิธีแก้จากเขา ไม่ใช่หาวิธีเองอยู่นั่นแหละ ไม่มีคนสำเร็จไวคนไหนลองผิดลองถูกเองทุกอย่าง คุณจำไว้ ไม่มีคนสำเร็จไวคนไหน มัวแต่เสียเวลาลองผิดลองถูกเองทุกอย่าง คนสำเร็จไวทุกคนเขาเอาทางลัด เขาฉลาดพอ เขาไปถามเอาทางลัดจากคนสำเร็จ ครูเท่ก็โคตรฉลาด ที่คุณเห็นครูเท่เก่งภาษาในวันเนี้ย คุณคิดหรอว่าครูเท่เรียนรู้ลองผิดลองถูกเองทุกอย่าง ไม่เลย ครูเท่มีผู้อยู่เบื้องหลัง มีครูบาอาจารย์ที่เก่ง เต็มเลย ทำไมเราต้องลองผิดเองอ่ะ ก็ในเมื่อมีคนลองคำทางลองผิดลองถูกให้เราแล้ว